สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Conqueror's Blade และตอนนี้คุณอยู่กับผมนาย Lagoon ครับ อ่ะ ในรอบนี้เราก็มาอยู่กับด่าน Kurak Castle นะครับผม ก็เป็นป้อมปราการในทะเลทรายนั่นเองนะ อ่า ในรอบนี้อยู่ในลักษณะ เขาเรียกอะไรอ่ะ อ่า ป้องกันเมืองนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะใช้เซตซีซั่นแบบนี้แหละในการเล่นนั่นเองนะครับ โอเคครับผม ไปครับ ด่านนี้ก็จะมีจุดที่จะต้องคุ้มกันด้วยกันอยู่สองจุดนะ ก็จะเป็นจุด A กับจุด B นะครับผม ซึ่งใครยึดจุดไหนได้เนี่ย มันก็จะวิ่งไปจุดธงทันทีเลยนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะอันตรายหน่อยนะครับผม เออ เนี่ยจุด A กับจุด B อ่ะ เสร็จแล้วมันก็วิ่งไปจุดธงเลยนะครับผม ไม่ว่าจะยึดจุดไหนได้นะ ชิบหายทั้งนั้นนะครับ โอเค เรามาดูกันต่อนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ บอกเลยว่าเล่นเล่นค่อนข้างยากนะสำหรับด่านนี้นะครับ โดนไหมโอ้ยโดนด้วย โอ้แม่นเว้ย แม่นแม่นตรงไหนแล้วเดี๋ยวเขาก็ยิงยิงหัวเองแล้วเนี่ย
The enemy battering ram is advancing.
โดน อุ้ยอุ้ยเราอะโดน <laughs> เราอะโดนเขาเขาไม่โดน เราโดนมา ยังไงยังไงยังไงอ่าไหนปีนไหมปีนเหรอ กล้าปีนไหมล่ะมันมันไม่กล้าปีนหรอกโอ้ มันก็มีอยู่แค่นี้แหละชีวิตคาราเพามาเปล่ามันยืนอยู่อย่างเงี้ย เออล่วงไปซะ ก็ส่วนใหญ่แล้วเขาจะชอบยึดจุด A กันนะครับเพราะว่าจุด A นี่มันยึดค่อนข้างที่จะ ง่ายนะครับผม แต่ว่าจุด B ที่เขาจะเข้ามายึดอะส่วนใหญ่จะเป็นแบบพวก อ่า เขาเรียกอะไรวะหน่วย หน่วยแอบเข้ามายึดอะ เนี่ยเกือบโดนเห็นไหมล่ะ ลืมดูธนูเลยเนี่ยโอ้โหคาราเพาลง เกือบแล้วนะ โอ้โหหันมาเห็นเมื่อกี้ ลูกน้องเกือบตายแบบ ต่อหน้าต่อตา โอเค เขานิยมยึดจุด A เพราะว่าบันไดนะครับ บันไดมันขึ้นมาแบบนี้นะ นี่แหละเหตุผลที่เขาชอบยึดกันนะเพราะมันมีบันไดขึ้นมาสองทางนะครับผมไม่ว่าจะเป็นซ้ายหรือจะเป็นขวานะเขาก็ขึ้นได้ทั้งนั้นนะครับ แล้วมันไม่มีใคร ช่วยจุด A เลยเฮ้ย นั่นไงนั่นไงว่าแล้วเชียวนั่นไงชิบหายแล้วเนี่ย อุ๊ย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 นั่นไงเอ้ยอย่าให้มันยึดง่ายๆนี่ ง่ายเกิน เออง่ายเกินง่ายเกินเฮ้ยอือหือ
The enemy siege tower has reached the wall.
จะบ้า อุ้ยมันมาหนัก อุ้ยมันมันไม่เอา B เลยมันมา A หมดเลยอ่ะ มันมา A หมดเลยมันมา A หมดเลยเอาเอาไงเอาไงอือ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 เอาไง
长枪勇手，大唐魂。
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย โอ้ข้างบนหัวนี่แบบ อืม อืมอยากแตะต้องมันเหลือเกินอยากจัดการมันนะแต่ ทำไม่ได้อะ เออมัน มันทำไม่ได้อะ นี่ไงล้ำหน้าล้ำหน้าอืมอืมอืมยังไงอืมยังไงเอา ยืนดิยังไงยังไง ยังไงครับ เอาอะไรมาล่ะ เอามาล่ะอะ ยังไง ยืนโง่ๆอยู่เนี่ยเอ้า อุ้ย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 นั่นโดนเลยโอ้โห อะไรวะ
A unit is retreating.
อุ้ยอุตส่าห์ไปยืนถ่วงเวลาให้เพื่อนแล้วเพื่อนแบบ ตายกันเป็นเบื่อเพื่อนตายสองตายสามแล้วอ่ะ แม่ไม่น่าเลย เต็มที่แล้วเต็มที่แล้ว โอเคครับเอ่อทหารเราโดนสอยไหมเนี่ย อ่าทหารธนูเรายังไม่โดนนะโอเคเรายังรักษาทหารได้อยู่ครบหมดนะครับ เขาคงจะยังไม่
Captured the point.
บุก ไอ้นี่หรอมั้ง คงยังไม่มาจุดธงเลยมั้งน่าจะมายึดจุด B กันก่อนหรือเปล่า อันนี้สงสัยนะ อันนี้สงสัย โอเค สงสัยแต่ ลักษณะท่าทีเหมือนเหมือนเหมือนเขาวิ่งวิ่งมาจุดธงเลยนะครับ ลักษณะเขานะ มาละจุด B อุ้ยเอาม้ามาด้วย ช่วยกันดิเฮ้ย เออช่วยกันอุ้ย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 มันอ้อมมาหลังว่ะ ไม่ใช่ว่าไม่รู้นะแต่ว่าเราทำอะไรมันไม่ได้แล้วนะครับ นี่ไงแล้วก็แอบมาคิวเราแบบนี้นะ เออไม่ใช่ว่าไม่รู้นะรู้แต่ทำอะไรไม่ได้นะครับผม
The enemy has captured.
คือม้าม้ามันมาเร็วมากแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะวิ่งวิ่งหนีไปทางไหนได้แล้วมีแต่ยืนสู้อย่างเดียวนะเมื่อกี้ โอเคสิบสามนาที ในการต่อกร
一战擒双王。
อ่า ถ้าเป็นในลักษณะนี้คือโคตรแย่
结阵，待命。
ตอนนี้ทหารเรามีอยู่แปดร้อยหกสิบสองคนกับทหารเขาเก้าร้อยสี่สิบแปดนะ สิ่งที่ผมจะต้องทำนะครับ ก็คือลดจำนวนทหารฝั่งตรงข้ามเว้ย เออ อีเมทับอ่ะ มัน มันไม่ค่อยมีปัญหาหรอก ปัญหาคือมันจะทำยังไง นี่ไง มันเข้ามาแล้วเนี่ย เห็นไหม เหมือน เหมือนเพื่อน เหมือนเพื่อนจะปล่อยนะ เออ เพื่อนปล่อยให้แพ้นี่หว่าอย่างเงี้ย อันนี้ชัดเจนครับ
The enemy is about to capture the final
เพื่อนปล่อยให้แพ้แล้วครับ
看着对面的骑兵营了吗？
อะไรยังไง
一战情帅。
อะไรอะไร ใช่ โอ้โห เพื่อน
而已。
เพื่อนแบบว่าไม่เอาเลยอะ
天雨情之过忧伤，
นานอันดับเราตกล่วงไปเลยไม่ได้คิวใครเลย
百斩断头又何妨？